ครับ ตอนนี้ทีมงานเฮากำลังสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าใส่เบ็ดไปแต่หัวค่ำนะครับ
ที่มาหลัง
<laughs> นี่เป็นจังไดนะครับ 15 หลังนะครับ สิเป็นจังไดนะครับ จึกจึกวะ
โอ้ยมีกบบ่เนาะ ผมมีดอกนะผม
อันนี้หลังหนึ่งจีนี่
เออแม่นเป็นยิดๆเนาะ
อ๋อ
หน้าดำเลย
เคยมาใส่บ่
บ่บ่บ่
ปึ้งมื้อนี้หัวจะมาใส่ติ
ครับแม่น
อ๋อ กบแตะเก่ามันต้อง
มีกบบ่
พ่วงพุ่นแล้วช่วง
บ่ติดดอก โอ้ติดแล้วนี่นี่นี่
เฮ้ย นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามั่งนี่
เฮ้ย
โอ้หลังหนึ่งมาได้เลย
เฮ้ยเอาเลยครับพี่น้อง
หลังหนึ่งมาแล้ว
เอ้ยโอ้ตัวงามเลยอ่ะ เออ
หักขาเนาะ
เออหัก <laughs> เออโอ้ครับ มากับเบาไก่ครับวันนี้ครับใส่ถุงแล้วครับปึ๊บเออมันๆครับวันนี้
หลังตัวแรกตัวแรก
ตัวแรกแล้วสามหลังเลยหลังหนึ่งแล้วครับ
ตัวแรกมาแล้ว
ได้สามตัวพ่อออมแล้ว
เบ็ดสิมาหลังมันอยู่ติดจากตัว
เออเบ็ดเบิ่งว่าบ้านรุ่นกันครับว่าเบ็ด15หลังนี่สีได้จักตัว ตอนนี้ได้สามหลังแล้ว ติดไป
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวครับ นี่เหยื่อเขาครับวิธีเสียบเหยื่อคือเสียบแต่หัวไปลงไปข้างล่างนะครับโอเคครับ
ฝนก็สิตกว่าฝน
เออเสียงบึมบั่มมาแล้วพี่น้องเอาก็จะได้ปิดรายการใกล้ๆอย่างนี้ <laughs> เออเอาครับติดตามเบาไกลไปครับบายนี่แหละจึกวะ
บ่าย
ตัวกบแต่กบตัวนี้
มีทีเดียว
เจ๊หลังแล้วแต่กบ
สองสามหกหลัง
กบตัวนี้กบหัวปีอะเนาะเพิ่นกบเก่าดอกเอ้ย
บ่ครับกบหัวปี
กึก
บ่
แต่กบบ่ผาดเดียวนนๆสิ
น้าดำเนาะมันบ่มีกบบ่กินนะนี่ห้อยกินไปคือ
อ๋อ
บ่ติด
นี่ห้อยกินไปแล้วครับพี่น้อง
โดนเหมือนเศร้า
มื้อเช้าครับ ข้าวดำดูดีเว้ย
ครับ ข้าวนาดำ
ครับพี่น้อง โอ้ นาดำเป็นกอเป็นกอนะครับ กำลังแตกกอครับ ช่วงที่แตกกอไปไหนเด้ มันก็ได้ ครับ ติดตามอีกครับ ลุ้นว่า
จะได้พอ
มันจะได้พอ ครับ พาพี่น้องไปเบิ่งครับ พอดีมีโอกาสได้มาติดตามกันครับ พาพี่น้องมาเล่นตงเล่นท่าครับ
นี่จะไปตัวเดียวนี่บ่
เยอะแผลหนึ่งเนี่ยพอดีเลย ต้องถ้าบ่ได้มื้อนี้ต้องอุ่นมื้อเช้าแล้ว
ครับ แม่น อุ่นมื้อเช้า อันนี้ห้อยโดดกินไป
เออ ครับ อันนี้
เดี๋ยวเมียให้รุ่นมื้อเช้า
นี่ก็เปลี่ยนเหยื่อ เสียบมือรุ่นมื้อเช้าครับ ครับ หาอยู่หากินยามค่ำยามคืนครับพี่น้อง ลูกอีสานบ้านเฮาครับ สาย ตรงสายทาครับพี่น้อง เออ มา เหยียบไง
รุ่นมื้อเช้า
อ่ะ เรียกหลัง
เหลือสามที่หลัง
โอเคครับ ยังมีลุ้นครับพี่น้อง ยังมีลุ้น อ่ะ ครับ ตัวหันงาม ทำในรุ่นซ้ำนี่นี่ สี่ห้าตัวแต่ละรอบ จำไป มันบ่มีกบปานใดวะ เออ ปกติกบถ้าหลายนี่กบขึ้นกินสูงเด้
แม่น ปกติมันติดเลยนะ ปกตินาดำเนี่ยบ่เหลือนะ มันว่าอะไรวะ
แม่น นี่ครับ ซื่อๆ อยู่ครับนี่ อย่างเงี้ยครับ
ปกตินาดำมันบ่เหลือเด้ มันบ่เขียดบ่
เขียดสิบ่หนาบ่ ครับพี่น้อง
ดอกตับงูใหญ่
โอ้ นี่ตัวนี้
ดอกตับงูใหญ่
โอ้ นี่ครับตัวนี้ ตัวนี้ โอ้ อย่ามึนรวยอย่ามึนนี่ <laughs> ไว้แล้วมันนี่ เรียกวะ
เบิดแล้วอ้าย เดี๋ยว โอ้ สองหลังอยู่พุ่น
นี่
บ่ติดดอก
อ๋อ นี่ครับ หลังหนึ่ง
เบ็ดตัวเดียว
โอเคครับ มื้อนี้หมานตัวเดียว เอาละครับ พาพี่น้องมาเล่นท่งเล่นท่าครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับผม ทีมงานเฮา อ้วนฟ้าฮ้อง เดินบอมบอมบอมอยู่